ช่วงหยุดยาวสงกรานต์กันนะครับ เจ้าของรถที่เรียกว่าเอารถไปผ่านศึกสงกรานต์กันมาเนี่ย <laughs> รถก็เต็มไปด้วยแป้งนะครับท่านผู้ชมฮะก็ต้องไปใช้บริการล้างรถที่ร้านคาแคร์เยอะเลยนะครับ ทีมข่าวก็ไปที่เทศบาลตำบลศรีสงคราม ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะฮะอันนี้อยู่ที่นครพนมนะครับ ปรากฏว่าโอ้โห ทางร้านเนี่ยต้องระดมพนักงานเข้ามาเพิ่มด้วยนะครับ แล้วก็จัดคิวให้บริการลูกค้า ผู้จัดการร้านคุณชาตรีท่านนี้นะฮะบอกว่าร้านหยุดยาว 3 วันเพิ่งมาเปิดร้านวันนี้วันแรกเนี่ยนะฮะ มีลูกค้าทยอยนำรถทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่เข้ามาจองคิวกันต่อเนื่องไม่ขาดเลยครับ จนต้องจ้างคนงานมาเพิ่มปกติเนี่ยที่ร้านจะมีเด็กอยู่ 3 คนนะฮะต้องจ้างมาเพิ่มอีก 5 คนเลยนะครับ เป็น 8 คนนะครับ เพื่อรองรับรถลูกค้าช่วงที่ไม่ใช่เทศกาลเนี่ยก็จะรับรถได้วันละ 15 ถึง 17 คันนะครับ แต่หลังจากสงกรานต์ปรากฏว่ามีรถมาจอดรอคิวล้างทำความสะอาดกว่า 30 คันเลยครับท่านผู้ชมฮะ ซึ่งการล้างทำความสะอาดรถหลังสงกรานต์เนี่ยแต่ละคันอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยนะฮะเพราะว่าพวกคราบสกปรกเนี่ยโดยเฉพาะคราบแป้งและดินสอพองนะฮะมันเกาะแน่นมาก ต้องใช้เวลาล้างนานมากขึ้นนะครับ ทางร้านก็บอกว่าก็ไม่ได้ไปคิดตังค์เพิ่มอะไรเท่าไหร่นะครับ ซึ่งปีนี้มีรถมาใช้บริการเพิ่มขึ้นมากกว่าปีก่อนๆด้วย ส่วนค่าล้างเนี่ยนะฮะมอเตอร์ไซค์ก็เริ่มต้น 60 บาท รถขนาดเล็กเริ่มต้น 200 บาท จนไปถึงรถขนาดใหญ่ 300 ถึง 320 บาทนะครับ ร้านคาแคร์อีกที่หนึ่งที่ชัยนาทนะฮะอันนี้ก็ไม่ต่างกันเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ในตัวเมืองชัยนาทเนี่ยแหละฮะมีประชาชนนำรถมาเข้าคิวล้างทำความสะอาดกันตั้งแต่เช้าเลยครับ ร้านนี้แทบจะไม่มีที่จอดกันเลยนะครับ บางรายทางร้านเนี่ยต้องขอผลัดออกไปก่อน บอกว่าเดี๋ยวพี่มาใหม่ได้ไหมตอนบ่ายหรือไม่ก็ลงคิวเอาไว้เลยนะครับ
คิวแน่นคิวแน่นอืม
ใช่เจ้าของร้านคาแคร์นะคุณณัฐวุฒิเนี่ยบอกว่าหลังสงกรานต์ครับจะมาล้างกันเพียบเลยนะฮะยอดที่มาใช้บริการเนี่ยเพิ่มขึ้นจากเดิมเป็นเท่าตัวนะครับ โดยราคาเริ่มต้นล้างอัดฉีดอยู่ที่ 200 ถึง 450 บาท อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าจะใช้บริการอะไรบ้างนะครับ